Referral นะครับ เพื่อนๆที่ ใส่โค้ดนะครับใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆที่คลิกผ่านลิงก์ของผมและดาวน์โหลดแล้วก็สมัคร ผ่านล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ก็เพื่อนๆที่สมัครจะได้รับนะครับ100 TC นะครับ ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาอยู่ในช่องของ PeAui ADA นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแพลตฟอร์ม TTcoin นะครับ หรือแอป TTCOIN Network นะครับ ก็เป็นแอปสำหรับขุดเหรียญนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปดาวน์โหลดเองนะครับ ใน Play Store หรือ App Store นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า TTcoin Network นะครับ ก็นะครับสำหรับ แอป TTCOIN Network นะครับ ก็ได้อัปเดตหน้าตาแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ก็ สลับตำแหน่งหน้าตาของหมวดในหมวดของเมนูนะครับ ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ในส่วนของโค้ด referral นะครับ เพื่อนๆที่ ใส่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆที่คลิกผ่านลิงก์ของผมและดาวน์โหลดแล้วก็สมัคร ผ่านล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ก็เพื่อนๆที่สมัครจะได้รับนะครับ100 TC นะครับ ก็สำหรับ wallet นะครับ wallet ในการเก็บเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอ ที่ผมได้แนะนำ wallet นะครับสำหรับการเก็บเหรียญนะครับ ไว้ในใต้ คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ในลิงก์โหมดเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีลิงก์ของแอปนะครับ แล้วก็ นะครับสำหรับการเคลมเหรียญ ก็เคลมเหรียญทุก 6 ชั่วโมงนะครับ เคลมเหรียญทุก 6 ชั่วโมงจะขุดได้ครั้งละ 25 เหรียญนะครับ เคลมวันละ 4 ครั้งนะครับ ก็จะได้เฉลี่ยอยู่วันละ 100 เหรียญนะครับ สำหรับการถอนนะครับ ก็ให้กดไปที่ wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ สำหรับการถอนขั้นต่ำนะครับ จะอยู่ที่ 3,600 นะครับ TC หรือ TT Coin นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะต้องเป็น 100% นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น 100% ถึงจะถอนได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เมื่อเพื่อนๆนะครับ สมัคร wallet ที่ผมได้ แนะนำไว้ในช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ก็นำที่อยู่นะครับTT Coin นะครับTSC นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด withdraw ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกรอกจำนวนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ มาแนะนำนะครับ อัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ follow นะครับ ก็มีช่องทางนะครับ การ follow นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็สามารถขุด ปกตินะครับ รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะมีการบอกยอดด้วยนะครับ ว่าเรา สามารถขุดได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะบอกว่าเราสามารถขุดเหรียญในแอปนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เราสามารถขุดได้ 19,261,700 นะครับ มันเหมือนเป็นพลังงานอะไรไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไม่ต้องสนใจเพราะเราก็คงยังไม่ได้หลักล้านเหรียญในตรงนี้หรอก นะครับ ก็ขุดไปนะครับ ขุดฟรีนะครับ ดูโฆษณานิดหน่อยครับ ดูโฆษณานิดหน่อยไม่ได้ดูเยอะ ดูโฆษณาแค่ครั้งเดียวก็ขุดได้ 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีก 6 ชั่วโมงก็เข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PeAui ADA ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ